มึงก็ลองทายดูสิว่ากูคือใคร
สวัสดีครับ Nerd React กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ และกลับมากับตัวอย่างหนังเรื่องเดิม <laughs> หลังจากล่าสุดที่ผมได้ทำ React ไปนะครับ ก็เขากลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่มาในเวอร์ชั่นใหม่นะครับ เป็นเวอร์ชั่นที่ 2 นะครับ ซึ่งใช้คำว่าเป็น Korean Trailer นะครับ ก็คือตัวอย่างภาพยนตร์ไทยจาก GDH เรื่องร่างทรงนะครับ ซึ่งเป็นผลงานการร่วมงานกันระหว่างผู้กำกับโต้งบรรจงกับทางนา ฮงจิน ผู้กำกับชาวเกาหลีใต้ที่ถือว่ามีชื่อเสียงในระดับโลกในตอนนี้นะครับ หลังจากที่เราได้เห็นเป็นในเชิง teaser นะครับ ก็ได้กลิ่นบรรยากาศบางอย่าง
ก็ได้กลิ่นบรรยากาศบางอย่าง
นะครับในเชิงของความเป็นหนังสารคดีที่ล้อเลียนกับเรื่องราวความเชื่อไสยศาสตร์ที่เกี่ยวเนื่องกับจิตวิญญาณของคนไทยนะครับ รวมถึงอาจจะอันนี้ถ้าเกิดถ้าอิงตามประเพณีของเขาก็คือภาคอีสานนะครับ มาดูกันดีกว่าว่าตัวอย่างที่ 2 ของร่างทรงจะออกมาเป็นเช่นไรนะครับ เดี๋ยวมา react ไปพร้อมๆกันกับผม nerddo นะครับ The North East of Thailand รอบนี้จะบ่งบอกภาคเลยนะฮะ รอบที่แล้วนี่ผมจะงงนิดนึง stun นิดนึง เห็นภาษาอีสานออกมาอะไรอย่างนี้ บูชา ย่าบาหยัน น่าจะเป็นเรื่อง น่าจะเป็นเทพที่คนอีสานเชื่อกันเนาะ ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่านะ เดี๋ยวรอดูก่อนไปก่อน ได้เห็นพิธีกรรมเลยรอบนี้ นี่น่าจะเป็นตัวละครหลักนะฮะ ร่างทรง
ตระกูลป้าเป็นร่างทรงของย่าบายันมาหลายชั่วอายุคนมาก
ร่างทรงเหรอหนูว่ามันไร้สาระหนูว่ามันไม่มีจริงอะอยู่ดีก็แบบลำ
น้องมิงนะฮะ น่าจะเป็นน้องมิง คนนั้นที่อยู่ในตัวอย่างแรกนะฮะ
ย่าบายันจะเลือกเฉพาะผู้หญิงเท่านั้นที่มาเป็นร่างของท่าน
อุ้ยชักกระตุกว่ะ โอ้
หญิง ช่วงนี้มีได้ยินเสียงใครมาเรียกบ้างหรือเปล่า แล้วมีเผลอไปตอบรับบ้างไหม
ฮะ
<laughs> โดนสิงหรือเปล่าเนี่ย
แล้วถ้าหากว่าย่ามาเขามาเทียมมันอีหลีมึงเสียจังไดอ่ะ หูแมันบอกว่ามันเก่ง
สภาพอีมิงตอนนี้นะ ก็คือยังกับรถที่เสียบกุญแจคาไว้ไผสิขับไปไสก็ได้
โอ้โห
บ่เป็นหยังบ่เป็น
โดนขโมยร่างนี่เองนะฮะ โอ้โหแววตาน่าสงสารเชียว
ทุกอย่างมันถูกกำหนดไว้แล้ว
โอ้โห
<laughs>
โอ้
มึงเป็นไผ
<laughs>
มึงก็ลองทายดูสิ
สรุปเนี่ยคือ
ว่ากูคือใคร
มิงนี่เอง แต่อยู่ในร่างใครนะนี่สิไม่แต่ใครที่มาสิงร่างนี่สิไม่รู้ นั่นกลับมาแบบนี้อีกแล้ว มีอะไรไหม โอ้ย มึงจะสิงร่างเขาเลย <laughs> Coming soon จากที่เราได้ดูจากตัวอย่างที่2นะครับเราก็พอได้เห็นเนื้อเรื่องเราใช้คำว่าเราก่อนนะครับก็คือเป็นเรื่องราวของร่างทรงนะครับซึ่งเป็นตัวแทนของบุคคลที่ปฏิบัติพิธีกรรมตามความเชื่อของอาจจะเป็นของหมู่บ้านนะฮะหรืออาจจะเป็นของภาคหรืออาจจะเป็นของท้องถิ่นอะไรก็ตามแต่นะครับก็เป็นคนที่พูดง่ายๆว่าให้มีพิธีกรรมอะไรสำคัญสำคัญก็จะให้ร่างทรงคนนี้เข้าไปมีส่วนร่วมก็อันนี้ก็เล่าเพื่อให้เห็นว่าแบบก็คือคนไทยเชื่อในเรื่องของไสยศาสตร์เชื่อในเรื่องอะไรแบบนี้มากขนาดไหนถึงขั้นแบบจัดพิธีแบบมีประลัมพิธีที่แบบดูแบบโอ้โหดูใหญ่ดูโตฮะอยู่ในหุบเขาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่อันนี้ย่าบาหยันอันนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นความเชื่อที่มีอยู่จริงหรือเปล่านะถ้าเกิดมีก็เดี๋ยวคงต้องมาว่ากันอีกทีนะฮะก็คือเดี๋ยวคงต้องไปหารายละเอียดก่อนนะครับส่วนเรื่องราวที่คิดว่าน่าจะเป็นนะฮะอันนี้คือผมอาจจะเคยได้อ่านเรื่องย่อมาบ้างเหมือนกันนะครับว่ามันเป็นเรื่องราวของร่างทรงนะฮะซึ่งมีหลานสาวนะฮะซึ่งเข้าใจว่าน่าจะเป็นคุณมิ้งนี่แหละนะฮะแล้วก็มีความคาดหวังที่จะให้มารับช่วงต่อในการสานภารกิจการเป็นร่างทรงอะไรอย่างนี้นะครับแต่ก็ด้วยความที่หลานสาวก็เป็นคนสมัยใหม่อะเนาะหัวสมัยใหม่ก็จะมีความแบบไม่ค่อยเชื่อรู้สึกว่าเอ้ยทำไมต้องมาหลงงมงายกับเรื่องอะไรแบบนี้ก็เป็นเรื่องราวทัศนคติของคนรุ่นใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งน่าจะเป็นเรื่องราวของการต่อสู้กันระหว่าง culture 2 culture อย่างเงี้ยฮะอันนี้น่าจะเป็นหลักหนึ่งที่เราจะได้เห็นในร่างทรงนะครับส่วนเนื้อเรื่องต่อมาก็น่าจะเป็นเรื่องราวที่มีผีมาสิงน้องมิ้งนะฮะซึ่งน้องมิ้งก็เกิดความเปลี่ยนไปนะฮะแล้วก็เริ่มมีอาการแบบเห็นว่าน้องน่าจะต้องต่อสู้กับไอสิ่งที่มาสิงร่างน้องอยู่ไม่น้อยเลยคือถึงขั้นมีซีนหนึ่งที่เบือนหน้าออกมาแล้วแบบโอ้โหเหมือนกับน้ำตาจะไหลออกมาแล้วแบบกูเหนื่อยเกินไปแล้วอะไรอย่างนี้นะฮะแต่ขณะเดียวกันคุณย่านะฮะเข้าใจว่าอาจจะเป็นคุณย่าของน้องหรืออะไรสักอย่างที่เป็นญาติของน้องเขาแหละพูดง่ายคนที่เป็นร่างทรงนั่นแหละพยายามจะต่อสู้ซึ่งผมแอบรู้สึกว่าผีที่มาสิงน้องมิ้งเนี่ยอาจจะเป็นวิญญาณเก่าวิญญาณแก่ที่เคยอาฆาตแค้นร่างทรงคนนี้นะฮะด้วยเหตุผลกลใดก็ตามทีที่ร่างทรงคนนี้เคยทำเอาไว้กับวิญญาณตนนั้นนะฮะเดี๋ยวต้องมารอดูว่ามันจะเป็นเช่นนั้นหรือเปล่าแต่ผมคิดว่าน่าจะใช่แหละนะฮะไม่งั้นคงไม่มีฉากเด็ดที่เราเห็นตั้งแต่ teaser แรกแล้วคือตัวที่บอกว่ากูเป็นใครมึงทายดูสิก็คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับซึ่งก็เนี่ยแหละอย่างที่บอกพอตัวอย่างเนี้ยมันบอกเป็น story มากขึ้นเราพอจะเริ่มจับทางได้มากขึ้นแล้วว่าเนื้อเรื่องน่าจะไปในทิศทางไหนในขณะเดียวกันผมรู้สึกว่าความน่าสนใจก็คือการที่จะต้องมาต่อสู้กันระหว่างทัศนคติ2ทางก็คือทัศนคติที่เชื่อว่าเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องที่มันต้องยึดโยงต่อไป กับอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของคนที่รู้สึกว่านี่มันยุคไหนแล้วนี่มันสมัยไหนแล้วทำไมยังมานั่งค้ำคือค้ำเข่งกับเรื่องอะไรแบบนี้กันอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งผมเชื่อว่าระดับพี่โต้งบรรจงเนี่ยซึ่งเป็นคนที่ค่อนข้างมีวิธีในการเล่าเรื่องคือถึงเวลาที่จะต้องดึงศักยภาพของความระทึกขวัญความ thriller ออกมาเนี่ยก็น่าจะสามารถทำให้หนังเรื่องนี้สนุกได้นะครับโดยที่อาจจะมีกลิ่นบรรยากาศของความเป็นนาฮงจินเกาหลีแล้วก็มีอย่างที่ผมบอกก็คือไว้ตั้งแต่ครั้งแรกก็คือเป็นเรื่องราวที่น่าจะอิงจากความเป็นหนังที่มีการล้อเลียนความเป็น documentary ในระดับหนึ่งแต่ก็มี story ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็รอดูกันครับว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะครับแต่ก็เป็นหนังไทยที่น่าคาดหวังว่ามันจะดีที่ดีเลยแหละใช้คำว่าดีได้เลยนะครับของปีนี้นะครับจาก GDH นั่นเองนะครับก็รอดูกันนะครับร่างทรงนะครับซึ่งตอนนี้ยังไม่ทราบกำหนดฉายนะครับจะเป็นเมื่อไหร่นะครับเดี๋ยวถ้าเกิดได้รับทราบอะไรไงก็เดี๋ยวเราก็จะมาแจ้งข่าวใน Facebook ของเรา NerdDo นะครับแล้วข้างหน้า Nerd React เราจะกลับมา React หนังเรื่องไหนนั้นจะเป็นร่างทรงอีกไหมจะมีเวอร์ชันที่3ไหมแต่ไม่น่าแล้วล่ะนะคิดว่าพอแล้วสำหรับผมผมว่าฉบับ2ผมว่าน่าจะตอบโจทย์หลายอย่างได้มากเพียงพอแล้วนะฮะหรือจะเป็นตัวอย่างอะไรก็เดี๋ยวมารอดูกันกับ Nerd React นะครับจบการ React แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ